เอาไปซะ ได้ครับผมได้ครับ จัดมาเลยครับผมคุณไดโนเสาร์ครับ คุณไดโนเสาร์จัดมาเลยครับผม จัดมาเลยครับคุณไดโนเสาร์ ขอบคุณหัวใจสำหรับคุณไดโนเสาร์นะครับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ไดโนเสาร์ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทีวีครับนาง
กำราบศัตรูให้สิ้น
มันต้องออกรถมันรถคูลดาวน์หรือเปล่า ใช่ไหม
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้นะคะ
กดเดิน กดเดิน กดเดินไม่ควรป่า ไอ้ใส่คอมเมนต์เลยมา ออโต้คลิกเข้าด่วน
บอกวิญญาณ
นิ้วล้วนๆครับว่างจัดไปครับคุณ